ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำเดือนธันวาคมปีหกสิบสี่ก็เป็นการส่งท้ายปีเก่าเพื่อต้อนรับปีใหม่นะครับนะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับอาจารย์ก็จะมีความยินดีทุกครั้งเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะชาวราศีเมษมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนในราศีเมษนะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกก็ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับนะ ตอนที่นะครับตัวเราเองเนี่ยอยู่ในราศีตุลช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เราข้องแวะนะครับนะกับผู้คนพอสมควรนะก็มีทั้งเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นๆก็ผ่านมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในช่วงเดือนนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สามเนี่ยเราอยู่ในราศีตุลนะครับก็เป็นเรื่องของเดือนที่แล้วผ่านไปแล้วเอามาปัจจุบันเลยนะดาวเจ้าเรือน นะครับตัวเราเอง วิ่งเข้าไปอยู่ในภพของมรณะแล้วเป็นเกษตราธิบดี นั่นหมายถึงว่าตัวของคุณเองจะเป็นช่วงที่แคล้วคลาด นะครับทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะมีเซนส์นะครับคุณสามารถเชื่อเซนส์หรือเชื่อลางสังหรณ์คุณได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณฝันแม่นมีนิมิตนะครับและยิ่งคนไหนที่ปฏิบัติจิตปฏิบัติธรรมฝึกจิตหรือเกี่ยวเรื่องของการเรียนรู้ในศาสตร์ลึกลับต่างๆจะให้ผลดีนะรวมทั้งศาสตร์พยากรณ์ด้วยนะนะครับก็จะให้ผลดีนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่บางคนเนี่ยนะครับเจ็บออดๆแอดๆนะครับนะก็จะสุขภาพดีขึ้นนะครับได้ยาที่ดีขึ้นนะครับหรือบางคนเองที่มีทัศนคตินะครับในแง่ลบหรือคิดอะไรที่รู้สึกว่าจะทำให้ตัวเองเนี่ยลำบากหรือเดือดร้อนนะครับคุณก็จะคิดได้คุณก็จะสามารถทำให้คุณเองเนี่ยพัฒนาทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณแฮปปี้ขึ้นคุณยินดีขึ้นนะครับนะเพราะแปลว่ามรณะเป็นเกษตรแปลว่าความมรณะหายไปนะครับความเสียหายหายไปนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่นะครับก็ให้คุณกับดวงชะตาเหมือนกันนะเว้นแต่บางท่านถ้าดาวอังคารปีนี้ท่านเป็นการกินีก็จะตรงข้ามนะจะเป็นคนที่มีความวิตกกังวลเครียดนะครับนะในหลายๆอย่างนะครับเอาละนะครับนะส่วนอีกเรือนหนึ่งนะครับนะก็ต้องบอกว่าดาวมรณะนะครับเป็นเกษตรก็จะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองอย่างที่ผมบอกนะแคล้วคลาดนะครับนะทำอะไรก็ ค่อนข้างที่จะ มีความมั่นใจในตัวเองเพราะเวลาดาว มรณะเป็นเกษตรเท่ากับตนุเป็นเกษตรด้วยนะครับนะก็แค่ระมัดระวังอย่าทำอะไรที่มัน เสี่ยงจนเกินไป นะหรือทำอะไรที่ขาดความรอบคอบแค่นั้นเองถ้าถ้าไม่ขาดความรอบคอบก็มีปัญหาจริงๆดาวพระอังคารเนี่ยเวลาอยู่ในภพของมรณะถ้าเป็นราศีอื่นเนี่ยจะเป็นพินทุบาทนะ จะแปลว่าจุดเสื่อมจุดเสียหายนะครับถูกคนเอาเปรียบนะแต่สำหรับชาวราศีเมษไม่ใช่นะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ย พอดาว อังคารเนี่ยเป็นเกษตรนะก็จะส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับคิดบวกทำอะไรในเชิงบวกนะครับนะและเป็นช่วงที่มีพลังจิต มากอะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้ตัวเองประสบผลสำเร็จได้เช่นกันนะก็ไม่ได้เสียหายอะไรเอาละนะครับนะตอนอยู่ในราศีพฤศจิกเนี่ยก็จะเข้าไปในวันที่สี่ธันวาคมเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที หนึ่งถึงเจ็ดเข้าเพชฌฆาตฤกษ์จะตัดสินใจทำอะไรในช่วงนี้ก็ต้องคิดจะดีๆ นะแปดถึงยี่สิบหกเข้าราชาฤกษ์ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดเข้านวามปู่เอกอันนี้ก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาก็ต้องบอกว่านะครับดาวเข้ามรณะอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจสำหรับชาวราศีเมษนะเป็นจุดที่ตัวคุณเองเนี่ยเข้มแข็งนะครับอะไรที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าเป็นจุดด้อยหรือเป็นจุดที่ไม่ดีกับคุณนะคุณก็สามารถกำจัดจุดอ่อนตรงนั้นของคุณได้นะนะครับบางคน มีนิสัยเป็นคนที่รักสบายช่วงนี้ก็จะทำให้คุณขยันขึ้นนะครับบางคนเป็นคนที่ คิดไวนะแล้วไม่รอบคอบนะก็จะทำให้คุณเนี่ยนะคิดช้าลงคิดอะไรมีความละเอียดรอบคอบมากขึ้นนะครับก็ถือว่าดีนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ นะ ในช่วงที่อยู่ในราศีพิจิกอันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เขาเรียกปุตตะไปอยู่ในเรือนของมรณะนะนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะเสียหายเกี่ยวเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้ใต้บังคับบัญชาทำเรื่องยุ่งเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นให้พอสมควรนะครับบางคนเองก็เป็นคนที่ ประมาทนะครับเลยทำให้ตัวเองเสียหายในลักษณะต่างๆก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วด้วยดาวอาทิตย์เองที่อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองพยายามนะอ่อนน้อมถ่อมตนนะอย่ายกตนข่มท่านนะครับอย่ากลางหรือทำให้คนอื่นเขาหมั่นไส้อันเนี้ยไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะอันนี้ต้องระมัดระวังว่าอยู่ตรงนี้สองอาทิตย์นะต้องบอกต้องบอกประมาณนี้นะก็คือจะอยู่ในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้า หนึ่งถึงสองไม่มีปัญหาเข้าราชาฤกษ์เข้านวังปู่เอกดีวันที่สามถึงวันที่สิบห้าเข้าสมโนแห่งฤกษ์นะจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นวันที่เก้าถึงวันที่สิบห้านะครับช่วงนั้นนะฮะจะเข้านวังพิษสุนัขนะ ไม่ค่อยจะให้คุณเท่าไหร่ถ้าเกิดจะมีปัญหาหรืออะไรยังไงช่วงนี้อันตรายพอสมควรเพราะว่า ดาวคู่นี้เป็นดาวรุนแรงนะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของการปะทะหนีได้หนีก่อนนะครับอย่าปะทะนะให้รู้ว่าเป็นอิทธิพลของดวงดาวนะครับหลังจากนั้นนะครับนะตอนที่อยู่ตรงนี้ดีแล้วเขาเรียกปุตตะไปสุภะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณขายของดีนะคุณนำเสนอโปรเจกต์คุณนำเสนอไอเดียต่างๆจะได้รับการ ช่วยเหลือ มีคนรับเรื่องของคุณมีคนส่งต่อส่งงานลักษณะต่างๆเพราะปุตตะไปสุภะเนี่ยคิดอะไรก็จะทำนำพามาซึ่งความเจริญก้าวหน้าบางคนก็เป็นคนที่เสาะแสวงหาเรียนรู้สิ่งต่างๆสิ่งใหม่ๆเพื่อทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีความชำนาญการในสิ่งที่เราถนัดนะเพราะอะไรเพราะปุตตะแปลว่าไอเดีย ความคิดสุภะก็คือความคิดที่มันถูกต้อง ความคิดที่จะทำให้เราเจริญก้าวหน้าความคิดที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จในชีวิตและยิ่งตอนนี้ดาวอังคารเป็นเกษตรด้วยนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนะแล้วดาวพระอาทิตย์ก็ตีโกนถึงเนี่ยลัคนาเราด้วยนะครับก็ถือว่า ก็ถือว่าให้คุณนะ <laughs> ก็ถือว่าดีนะก็ประมาณนี้นะครับเอาละนะตอนอยู่ในราศีธนูเนี่ยจะเข้าในวันที่สิบหกธันวาคมเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีวันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเข้าทริโทแห่งฤกษ์นะเป็นฤกษ์ลำบากตอนต้นสบายตอนปลายนะครับยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดเข้านวางปุเอกอันนี้ให้คุณกับดวงชะตาสิบเก้าถึงยี่สิบสองเนี่ยเข้านวางพิษอันนี้ไม่ดีต้องระมัดระวัง นะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับนะออพอดาวเข้าไปในราศีธนูเนี่ยนะก็จะส่งผลให้ตัวเราเองไอเดียจินตนาการเจิดจรัสเลยเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นธาตุไฟไปอยู่ในเรือนธาตุไฟก็โหคิดอะไรก็รุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองไปหมดนะก็ถือว่าดีนะครับนะจะปิ้งไอเดียบ่อยมากช่วงนี้นะคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับอุปสรรคหนี้สิน ความขัดแย้งความอึดอัดการบริการการช่วยเหลือการ take care อีกเรือนหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องนะในช่วงสัปดาห์นี้ในช่วงเดือนนี้นะครับนะดาวพระพุธท่านจะเดินถึงสามราศีเลยนะครับนะเอาละ ดาวเจ้าเรือนสหชะก่อน สหชะตกมรณะอันนี้ไม่ดีนะครับระวังเพื่อนเพื่อนฝูงสังคมพี่น้องทำให้ลำบากอึดอัดคนสนิทนะแต่อันนี้แค่สามวันเองนะเป็นเรื่องของเดือนที่แล้วไปแล้วนะในวันที่หนึ่งถึงวันที่สามหลังจากนั้นเนี่ยตอนที่เข้ามาอยู่ในราศีนะครับธนูนะในช่วงวันที่สี่ธันวาเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่สี่ถึงวันที่ยี่สิบห้าเราจะเข้าราศีธนูอยู่ในราศีธนูนะหนึ่งถึงสิบสองจะเข้าทริโทแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ลำบากตอนต้นสบายตอนปลายนะครับวันที่สิบสามถึงยี่สิบสองเข้าฤกษ์เศรษฐีใหญ่มหัทโนแห่งฤกษ์ถือเป็นฤกษ์ที่ดีนะจะทำการอะไรในช่วงนั้นจะให้คุณกับดวงชะตาวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเข้าโจโลฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันนะครับนะวันที่หกถึงวันที่แปดเข้านวางพิษอันนี้ไม่ให้คุณนะต้องระมัดระวังนะครับวันที่สิบถึงวันที่สิบสองวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองเข้านวางปุเอกอันนี้ให้คุณกับดวงชะตา เอาละนะครับนะในช่วงของ นะครับตอนที่อยู่ในราศีธนูเนี่ยจะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษนะคุณเองจะโดดเด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของประชาสัมพันธ์เข้าหาผู้คนมี connection ได้มีโอกาสเจอคนใหญ่คนโตนะคนใหญ่คนโตก็พร้อมจะสนับสนุนคอยช่วยเหลือนะครับคุณในลักษณะต่างๆนะเขาเรียกว่าอยู่ในมิตรอยู่ในกลุ่มของคนที่สามารถผลักดันต่อยอดให้คุณสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินนะครับนะในลักษณะต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะการที่สหชาติวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้หัวหน้างานเป็นเพื่อนนะ ประธานบริษัทเรียกคุณเข้าหาเพื่อปรึกษาหารือในลักษณะต่างๆก็เท่าว่าสังคมให้คุณคุณละกันนะครับการติดต่อการประสานงานประสบผลสำเร็จราบรื่นเป็นอย่างดีคุณเป็นบุคคลที่นะครับสังคมต้องการเป็นที่นิยมชมชอบทำให้คุณเองมีเกียรติยศชื่อเสียงนำความสำเร็จมาให้คุณในลักษณะต่างๆนะถือว่าให้คุณกับดวงชะตามากๆนะครับนะเอาละอีกภพเรือนนึงอ๋อยังยังตอนเข้าไปในราศีมังกร นะอันนี้เข้าไปในวันที่ยี่สิบหกธันวานะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเสวยโจโรเลอร์สหชากรรมะช่วงนั้นจะเขาเรียกว่าทำงาน จะเดินสายทำงานเลยนะครับนะแทบไม่ได้หยุดเลยก็ดูแลสุขภาพหน่อยนะครับนะเพราะสหชากรรมะเนี่ยมันแปลว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับเดินทางตลอดเข้าหาผู้คนตลอดปฏิสัมพันธ์ตลอดแต่ก็ได้รับผลดีนะครับนะถือว่าดีกับ ดวงชะตาแหละนะครับก็ถือว่าดีนะดาวพระพุธอยู่ในภพที่สิบก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะมีวาจาค่อนข้างที่จะสาริกาลิ้นทองเลยพูดอะไรไปยังไงก็มีเกณฑ์ที่คนจะเชื่อนะครับนะแล้วก็ด้วยดาวพระพุธเองท่านเป็นธาตุน้ำนะไปอยู่ในเรือนธาตุดินก็อุดมสมบูรณ์เลยทีนี้นะครับพูดจาอะไรก็รื่นหูสนอหูนะครับนะเพราะเดี๋ยวก็ไปกุมกับดาวพระศุกร์นะไปกุมกับดาวพระเสาร์เงี้ยโอ้โหนะซึ่งเป็นทั้งคู่ธาตุและเป็นทั้งคู่สมพลก็ต้องบอกว่าโดดเด่นมากการติดต่อประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นเงินเป็นทองหมดนะก็ยินดีด้วยกับชาวราศีเมษนะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะอีกภพเรือนอันนี้อริเนาะ อริมรณะไม่มีปัญหานะตอนที่อริไปอยู่ในเรือนของสุภะไอ้ตรงเนี้ยเราจะบอกว่าเป็นการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ นิดนึงนะครับแบบบางคนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนาะคนที่จะช่วยเหลือเราได้เดินหนีอะไรประมาณนี้อันนี้ให้ให้เข้าหาหน่อยนะครับนะให้คุยหน่อยให้อะไรหน่อยนะแต่ต้องเข้าแบบอ่อนน้อมถ่อมตนนะนะครับเขาถึงจะให้คุณนะครับว่าอาริแปลว่าบริการนะบริการผู้หลักผู้ใหญ่นะแต่ถ้าเกิดบางท่านเอ่อถ้าดาวพระพุธเป็นกาลกินีอันนี้อยู่ห่างๆเลย <laughs> อยู่ห่างๆใหญ่ๆเลยเพราะว่า พูดไปเดี๋ยวไม่เข้าหูนะเพราะคำว่าอริจะกลายเป็นศัตรูไปเนี่ยอริเป็นสุภาพมีผู้ใหญ่เป็นศัตรูอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับก็เราก็ดูดีๆเช็คดูดีๆนะครับนะว่าถ้าเกิดเขายิ้มแย้มแจ่มใสอะไรกับเราเออแสดงว่าเราไม่เป็นกาลกินีแล้วนะถ้าเราเป็นกาลกินีเนี่ยก็ต้องแบบแก้ด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนได้ครับท่านได้ครับนายเหมาะสมครับท่านทำดีที่สุดแล้วครับท่านอ่าอย่างเงี้ยรอดนะไม่ว่าจะเป็นกาลกินีหรือเป็นอะไรยังไงก็เจริญก้าวหน้า <laughs> นะครับนะเขาเรียกอยู่เป็นนะครับเอาละนะหลังจากนั้นเนี่ยอริวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของในราศีมังกรแปลว่าตัวเราเองเนี่ยเข้าไปแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเนี่ยคุณแก้ได้หมดอ่ะคุณประสบผลสำเร็จหมดอ่ะนะคุณจะเป็นคนที่เก่งคุณจะเป็นคนที่นะฮะเป็นที่ไว้วางใจนะครับของเพื่อนฝูงของเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานได้คุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มในกวนนะก็จะอุ่นใจเพราะคุณสามารถเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้เขามีความรู้สึกว่าคุณไปอยู่เขาเนี่ยนะจะเป็นจุดที่ทำให้ งานเนี่ยราบรื่นนะเป็นตัวประสานงานในลักษณะต่างๆได้ดีเพราะอริอริกมะ นะครับนะเราเข้าไปเคลียร์ปัญหาในลักษณะต่างๆนะครับแต่อย่างที่ผมว่า <laughs> ถ้าอริเป็นการกินีแล้วก็นะครับก็คุณจะเบื่อเบื่องานนิดนึงนะครับก็จะสังเกตได้ถ้าเกิดคุณรู้สึกร้อนๆรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขอ่ะการกินีแล้วอย่างนี้นะคุณก็ต้องอยู่แบบอ่อนน้อมถ่อมตนนะอยู่ในมุมของเราถ้าพูดอะไรแล้วมันไม่ให้คุณก็อย่าไปพูดนะครับพูดอะไรให้คุณถึงจะพูดนะครับอยู่แบบให้เป็นนะเขาเรียกว่าอยู่แบบธาตุน้ำอ่ะ น้ำเนี่ยอยู่ในภาชนะอะไรก็ลื่นไหลไปได้หมดนะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปไปตามวัตถุที่เข้าไปอยู่เราก็ต้องทำตามตัวเหมือนน้ำนะอย่าไปฝังทางคนนะครับนะอย่าทำให้คนอึดอัดใจแค่นี้คุณก็สบายแล้วอยู่ที่ไหนก็จะมีคนรักเหมือนต้นไผ่ลู่ลมฉันใดฉันนั้นเลยนะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะดาวพฤหัสบดี นะครับดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศในราศีมีน ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับสุภะอ่านะในราศีธนูโอ้โหอันนี้สุภะก่อนสุภะไปลาภะเป็นคนที่มีโอกาสนะไม่ว่าจะมีงานไม่ว่าจะมีโปรเจกต์ในลักษณะยังไงเนี่ยนึกไม่ออกบอกไม่ถูกเขาจะนึกถึงคุณเป็นคนแรกนะคุณจะเป็นคนที่มีโอกาสได้หยิบได้จับได้ ได้รับผลประโยชน์ในลักษณะต่างๆเพราะอะไรสุภะแปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณคนช่วยเหลือสุภะราภะราภะก็ตามชื่อเลยโชคลาภสิ่งไม่คาดฝันที่ได้มาแบบฟุกฟุกอ่าลาภลอยโชคลอยโอกาสงานสองงานสามสิ่งที่ปรารถนาได้หมดเลยนะครับนะก็บางท่านเนี่ยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบพระนู่นนี่นั่นนะก็ทำให้เจริญก้าวหน้าเสี่ยงโชคอะไรยังไงก็ไปดูหมายเลขนะครับตามบัตรอนุโมทนาบัตรใต้ฐานพระอะไรอายุของพระเกจิได้หมดเลย <laughs> เขาเรียกว่ามีความเจริญก้าวหน้านะก็ถือว่าเป็นคนที่ มีความสำเร็จนะครับนะชาวราศีเมษนะครับอีกเรือนหนึ่งวินาศลาภะก็จะถูกแย่งผลงานเท่านั้นเองนะก็ทำงานอะไรก็ต้องตรวจตรวจเช็คอะไรให้ดีๆนิดนึงนะครับนะเอกสารเพราะว่ามันมีในเรื่องของผลงานต่างๆเนี่ยนะครับนะชาวราศีเมษจะเจอเยอะนะที่มาตรวจดวงชะตากับผมเนี่ยถูกขโมยงานถูกแย่งผลงานทำงานมาดิบดิบดีดีนะครับพอเริ่มจะเสร็จเอาแล้วนะครับนะตาอยู่มาจากไหนไม่รู้นะครับยิ่งเอ่อเอาพุงไปกินเพียวๆเลยนะ <laughs> นะครับอะไรประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังนะเราก็ต้องพิทักษ์ทรัพย์พิทักษ์ผลงานทำอะไรของเราไว้ให้ดีนะครับเพราะคำว่าวินาศเป็นลาภะเนี่ยมันแปลว่า รักษาทรัพย์ไม่อยู่ถูกแย่งผลงานนะลักษณะต่างๆเพราะว่าชาวราศีเมษเนี่ยคุณโดดเด่นอยู่แล้วดาวเดินเนี่ยค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะและเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยอยู่ในจุดมั่นใจด้วยนะครับนะแล้วก็สามารถที่จะคุมเรื่องราวต่างๆได้นะครับนะก็ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะนะและดาวพฤหัสโยกหลังอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่า ลงทุนน้อยได้กำไรมากด้วยนะจะหยิบจะจับจะซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยนะก็ส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้าได้นะครับนะก็มีโอกาสที่จะได้สินค้าราคาถูกนะครับแล้วก็มาอัพราคาได้กำไรหลายๆเท่าอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะนะครับเป็นไปได้นะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูดาว นะครับพระราหูกันนิดหนึ่งนะครับนะพระราหูเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะราภะกดุมภะอันนี้ดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาแค่ระวังในช่วงของวันที่สาม สี่ ห้าเท่านั้นเองวันที่เกิดคาดนะนอกนั้นก็ดีแล้วก็เท่ากับดาวเจ้าเรือนนะครับเอ่อราภะไปอยู่ในเรือนการเงินเล็งกับตนุรักก็เท่ากับว่าโชคลาภการเงินถึงตัวนะแต่ถึงตัวเนี่ยในภพมรณะก็อาจอาจจะมาจากแดนไกลหรืออาจจะมาจากการที่เราเข้าไปทำนู่นทำนี่นะครับไปช่วยเหลือลักษณะต่างๆมันถึงจะได้มาไม่ใช่ว่าได้มาแบบว่าเฉยๆแล้วได้นะต้องไปมรณะก่อนเสียแรงก่อนดำเนินการก่อนทำนู่นทำนี่ก่อนคุณถึงจะได้นะครับนะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความใจใหญ่ใจฟั่งใจใหญ่ในโตนิดหนึ่งเวลาพระราหูเล็งกับพระอังคารเนี่ยนะก็มีเกณฑ์ที่จะหมดไปกับเรื่องของหน้าใหญ่ในโตเหมือนกันนะเลี้ยงข้ามโต๊ะอะไรประมาณนี้ระวังนิดหนึ่งนะครับเอาละนะเดี๋ยวดูดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์อันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะครับท่านเป็นเกษตราธิบดีอยู่แล้วนะครับนะก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรื่องของกรรมะเนี่ยนะครับงานการอะไรยังไงก็มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จคิดอ่านอะไรยังไงมีการพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างก็ส่งเสริมเกื้อกูลให้ไปในทางที่ดีนะครับมีความเจริญก้าวหน้าคนไม่มีงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานก็ลองไปสมัครงานดูนะถ้าไม่เป็นการกินีเนี่ยจะได้แบบราบรื่นหน่อยถ้าเป็นการกินีก็อาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะครับนะก็ถือว่าดาวพระเสาร์ให้คุณนะครับนะเอาละเดี๋ยวดูดาวพระศุกร์นะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินในราศีพฤษภท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองในราศีตุลก็ต้องบอกว่าตอนนี้เข้าจังหวะที่ดีเลยนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยอยู่ในราศีธนูนะครับนะแค่สองวันเองวันที่หนึ่งถึงวันที่สองหลังจากนั้นเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในราศี มังกรนะครับและได้ตำแหน่งนะอุดมเกณฑ์เลย <laughs> โอ้โหการเงินได้อุดมเกณฑ์ในเรือนการนะทำงานได้เงินนะลงทุนหรืออะไรไปไม่เสียเปล่านะลงลงลงทุนลงแรงทำอะไรไปเนี่ยคุณจะได้รับนะครับผลตอบแทนมาอย่างสมเหตุสมผลนะครับได้เป็นที่ถูกอกถูกใจทำให้คุณเองประสบผลสำเร็จจับเงินแสนจับเงินล้านกันได้เลยทีเดียวนะเวลาดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ <laughs> ไปอยู่ในเรือนของกรรมะเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณ ทำงานแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จโดดเด่นเรื่องของการงานเป็นอย่างมากอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเอาล่ะนะแล้วดาวเจ้าเรือนคู่ครองล่ะนะครับก็เหมือนกันวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกรรมะก็จะเป็นช่วงที่คุณได้รับความร่วมมือนะจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาผู้มีปฏิสัมพันธ์ต่างๆนะมีการร่วมมือกันนะครับนะทำให้งานเนี่ยนะออกเป็นผลงานนะครับที่ดีนะครับนำพามาซึ่งชื่อเสียงทรัพย์สินเงินทองเงินตราให้คุณนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีมากสำหรับชาวราศีเมษดาวพระศุกร์เป็นพระเอกเลยต้องบอกได้เลยนะครับนะสำหรับชาวราศีเมษถ้าพระศุกร์ไม่เป็นกาลกิณีการเงินคุณเนี่ยนะครับจะเข้ามาแบบว่ามากมายนะครับก็ถือว่าดีนะแล้วแล้วด้วยดาวพระศุกร์เองก็ไปเจอกับดาวพระพุธนะที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำเนี่ยไปอยู่ในเรือนของธาตุดินก็จะได้แบบปึกแผ่นนะครับได้มาแบบว่าเอ่อมากมายนะก็ถือว่านะครับให้คุณหนุนให้คุณกับดวงชะตาและก็ตามชื่อฮะอุดมเกณฑ์นะก็ประสบผลสำเร็จนะรวมทั้งคู่ครองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่ที่จะ ร่วมมือกันนะกับคู่ครองทำโปรเจกต์คิดงานอะไรก็ได้นะเพื่อทำให้ก่อเกิดรายได้นะครับบางคนเป็นพ่อบ้านแม่บ้านตกงานอยู่อะไรบางอย่างหรือไม่ได้ทำงานก็อาจจะมีการคุยกันแบ่งงานกันนะอะไรยังไงก็ได้นะครับก็คือจะได้รับผลดีเกี่ยวเรื่องของการงานแหละนะครับโดยมีแฟนหรือคู่ครองคอยสนับสนุนผลักดันคุณนะให้คุณประสบผลสำเร็จในลักษณะต่างๆก็ถือว่า ดีนะครับนะเอาละนะครับนะถือว่าถือว่าโอเคเลยนะครับเอาละนะเดี๋ยวดูพระเกตนิดนึงนะครับนะดาวพระเกตเองเนี่ยนะครับอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดเสวยเทวีฤกษ์วันที่สิบสองถึงยี่สิบสี่เสวยเทสาตีฤกษ์เทวีนี่เป็นฤกษ์ราชาอยู่แล้วเป็นฤกษ์ราชินีเขาเรียกอย่างนี้เป็นฤกษ์เป็นฤกษ์นางพญาน่ะนะครับส่วนเทสาตีเนี่ยเป็นฤกษ์เกี่ยวเรื่องของการพบปะผู้คนอะไรลักษณะต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าดาวพระพุธเองท่านก็ไปดี นะครับนะอยู่ทั้งสุภะอยู่ทั้งตรงนี้ก็ให้คุณกับดวงชะตานะหลังจาก ที่อยู่ในเรือนนี้เขาก็จะไปกระตุ้นเกี่ยวเรื่องของการติดต่อให้เจริญก้าวหน้านะครับนะให้ประสบผลสำเร็จแต่ถ้าเกิดบางท่านเนี่ยถ้าบังเอิญดาวพระพุธเป็นกาลกินีเนี่ยถ้ากับดาวพระเกตอยู่ในเรือนกาลกินีก็จะส่งผลให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะจะติดขัดเกี่ยวเรื่องของการติดต่อนะจะเดินจะเหินจะเดินทางอะไรก็มีอุปสรรคนะครับก็ให้สวดพระคาถานะครับท้าวเวสสุวรรณป้องกันไว้ก็จะช่วยได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยดาวพระเกตอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยต้องบอกเลยอย่างนี้เลยนะว่าชาวราศีเมษเนี่ยก่อนออกจากบ้านนะทั้งเดือนเลยให้ท่องคาถาเงินล้าน <laughs> แล้วเงินจะเข้ามาแบบฟุกๆคุณจะมีโชคมีลาภพระเกตุอยู่ในเรือนการเงินแล้วนะแล้วไปกระตุ้นเนี่ยให้ลาภะเกิดเนี่ยชาวราศีเมษเป็นหนึ่งในราศีที่มีโอกาสถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นอย่างดีเลยนะมีโชคมีลาภแบบว่าเฮงเฮงเลยนะแล้วและเห็นไหม ดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนลาภะด้วยอ่านะลงทุนน้อยไงลงทุนสักหนึ่งใบอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ นะก็ให้สวดมนต์นะอันนี้เป็นเคล็ดเลยตื่นเช้ามาสวดเลยคาถาเงินล้านก่อนนอนคาถาเงินล้านเอาสามสิบวันเลยเนี่ยถึงแม้ไม่ถูกหวยแต่คุณจะมีโชคดีหรือจะมีช่องทางที่จะทำให้คุณเองเนี่ยมีเงินมีทองนะแล้วก็ในช่องผมมีนะคาถาเงินล้านนะครับมีหนึ่งจบสามจบ นะครับเก้าจบแล้วก็หนึ่งร้อยแปดจบโอ้โหเข้าไปดูได้นะครับใน playlist เลยเข้าช่อง playlist นะแล้วคุณก็จะรวยๆเฮงๆปังๆเลยสำหรับชาวราศีเมษนะครับนะเอาละนะครับนะยังไงก็นะมาสรุปกันนิดนึงนะการเงินไม่มีปัญหานะครับดาวพระศุกร์เดินดีดาวพระราหูดาวพระเกตก็มาจะพบดีเรือนดีนะครับก็การเงินผ่านนะสำหรับชาวราศีเมษคู่ครองดีการงานดีจบนะดีสามผ่านเอาไปเลยนะครับชาวราศีเมษนะครับเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันเลยทีเดียวนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับและท่านใดถูกใจมากเข้าไปอีกก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับนะตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีแล้วก็ชื่นใจทุกครั้งเลยนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยครับท่านจะอยู่กับเรา ตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปัจจุบันหกสิบสี่ก็ล่อไปสิบสี่ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อยหกสิบนะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้านะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ